ขอบคุณพี่สุภาษาครับ โอ้ เฮ้ย เฮ้ย โย่เพิ่งขึ้นมาเลยน้ำ และคืนคนด็อกเลย เนี่ยคนด็อก ทางทางรอยลิต ดัง ก็ผมทิ้งไม่ได้มาทำปลูกหมากไป เสียร้อยแล้วก็ทิ้งไปเลยครับเหลือเท่าไหร่วะ นี่ครับ นี่ครับ ปลูกไปห้าร้อยแล้วสองต้น เป็นลูกแล้วนะครับแล้วก็เพิ่งมาสูบ เพิ่งมาปลูกใหม่ผมอยากพาทุกคนไปตรงนั้นยัง นั่นแหละ ไปตรงโมงตรงนั้นแหละเป็นทางเดิน เป็นทางเดินอะไรสักอย่างหนึ่ง อย่าไปยุ่งกับเขาเลย แล้วก็อีกข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่งตรงนั้นก็เป็นทางเดินของเขาเหมือนกัน ผมยืนตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะ นี่ครับ ตรงนี้ก็เป็นทางเดินของเขานะ นี่ครับ เออแล้วก็ลงมาตรงนั้นนะครับ แล้วก็ไปนู่นนะครับผม เป็นทางเดินช้างป่า แม่บอกว่า อะไรที่ขวางทางเรานะครับ เอาออกให้หมดแม่สอนไว้